สวัสดีครับผมวันนี้มาส่อง ลูกปลากันดีกว่าครับ คอกนี้ก็เหลือ ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคอก multicolor เหมือนเดิมนะครับ จะมองยากหน่อยนะครับ ลูกปลาเกือบเดือนแล้วนะครับ จะเดือนแล้วแหละนี่ครับ ไม่รู้มองเห็นบ้างครับ ก็มีหลายบ่อ ที่เพาะไว้นะครับมี3บ่อ นี่ อันนี้ก็เป็น อีสานสีนาคนะครับ แต่รู้สึกว่า จะเหลือน้อยมากนะครับลูก คอกนี้ เหลือถึง20ตัวหรือเปล่าครับนี่ นี่ครับลูกๆเขา มองไม่ค่อยเห็นคอกนี้ จะอยู่ที่เยอะครับนี่ นี่ครับ ก็จะอยู่ตามมุมนี้นะครับ โอเค มาดูคอกต่อไปครับ คอกนี้ก็เป็น multicolor เหมือนกันนะครับคอกนี้จะเหลือเยอะหน่อย นี่เมื่อเช้าเพิ่งให้ลายแดงครับ นี่พ่อเขาครับ ลูกๆเขา นี่ เกาะตามขอบเกาะตาม ใบไม้ พืชน้ำของเรานะครับ นี่เยอะอยู่นะครับคอกนี้ เหลือเยอะ นี่ครับ สำหรับคอกนี้ก็เป็น กัดป่าบุรีรัมย์นะครับเราจะเพาะแบบ ง่ายๆกันเลยนะครับเราจะไม่ยุ่งยากนะครับนี่ อันนี้ก็2อาทิตย์แล้วนะครับ multicolor คอกเมื่อกี้กับปลากัดป่าบุรีรัมย์เพาะรอลงเพาะพร้อมกันนะครับ บุรีรัมย์ก็เหลือเยอะ ครับชุดนี้ ขอให้รอดหมดเลยครับ นี่เพียบเลย เยอะพอประมาณนะครับ โอเคปิดดีกว่า ปิดไว้ปิดไว้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้แหละครับ